มีใครอยากฟังเพลงไหนในวันนี้แล้วยังไม่ได้ฟังไหมคะ เดี๋ยวจะเล่นให้ฟังหนึ่งเพลงเต็มๆเลยแต่ว่า ฮะฮะฮะ อะไรนะ ฮะ อะ Last Train Last อันนี้คือท่า Last Train อ๋อเออใช่มันมีท่าเต้นอย่างนี้อ่ะ Last Train อ่ะมีเพลงไหนอยากฟังอีกไหมคะ ฮะฮะฮะเพลินหรือตั้งใจ เหนื่อยใจ เฮ้ยเขาคิดท่ากันว่ะ อันนี้มี Last Train ใช่ไหม Last Train อันนี้เหนื่อยใจ เหนื่อยใจ แตงโมแตงโมแตงโม แตงเอา ก็มาได้ ขอดาวอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวอิงจะขอ ไหนอ่ะ ฮะ อะอะไรนะคะ หนึ่งสองสาม ชอบมาก ฮะ
ชอบตัวเองเวลา
ชอบตัวเองเวลาอยู่กับเธอ นั่นมันเพลงบิวกิ้น ขอไปฝึกก่อนได้ไหมเพลงนั้นยังไม่ได้ให้นักดนตรีแกะเลย อะไรนะคะ SNAP อ่ะเดี๋ยวจะขอเสียงแล้วกันอ่ะใครอยากฟัง Last Train ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ ประมาณหนึ่งอ้าวตกลงอยากฟังเพลงอะไร พี่หลายใจเหมือนกันนะ อ่ะต่อไป เหนื่อยใจใครอยากฟังเหนื่อยใจ ถือว่าชนะ Last Train ไปแล้ว อันนั้นอันนั้นข้ามไปเลยแล้วกัน <laughs> ขอโทษมีเพลงอื่นไหมคะที่อยากฟัง แชสโนว่า ไปขอลิขสิทธิ์ให้ด้วยนะถ้าอย่างนั้นอะ เอามาเล่นในคอนเสิร์ตจ่ายไปเยอะเหมือนกันนะคะ อ่ะเพลงอันนี้คือเมื่อกี้ SNAP มีใครอยากฟัง SNAP คะ เฮ้ย มันสูสี ลองทั้งสอง ท่านท่านท่านแหละโอเค เอามางั้น พี่
หันมาแล้วถามเอาอะไร
พี่เป็นทนายปะเนี่ยอีกแล้วนะเจอทนายในคอนเสิร์ตอีกแล้วร้องร้องอย่างละหน่อยอย่างอย่างละหน่อย ไม่เกินเจ็ดคำเฮ้ยอ๋อหมายถึงว่าจะได้ไม่กินลิขสิทธิ์ไม่เพลงเมื่อกี้เป็นเพลงหนูหนูร้องได้ แต่ว่าแชทสโนวา เกินเจ็ดไม่ได้แชทแชทสโนวาโอแชทจบละ ชอบตัวเองก็ยังไม่ได้ขอบิวกิน ชอบตัวเองเวลาที่อยู่ โอเค ครบแล้ว เดี๋ยวน้องมันมาเก็บลิขสิทธิ์แพง ชอบแกล้งด้วย อ่ะ งั้นร้องเพลงอย่างละฮุกแล้วกันถ้างั้นนะคะ ถ้าเกิดว่า ตอนแรกว่าจะร้องแบบเต็มๆเพลงเดียว อะไรคะ พูดออกมา พูดออกมา พูดออกมาเลย อะไรนะ เอาเหนื่อยใจก่อน โอเคค่ะ เหนื่อยใจค่ะ หมดแล้ว ฉันรักเธอหมดใจ ทุ่มเทไปทุกอย่าง แต่ความหวังยังดูเลือนลอย ไกลห่างต่อไป เมื่อเธอไม่เคยมองเห็นเหนื่อยใจ เหมือนใกล้จะหมดแรงที่ทำไปทุกอย่าง แต่ไม่เห็นจะมีอะไร ที่เธอต้องการก็คงไม่มีวันนั้น ก็คงไม่มีวันนั้น ก็คงไม่มีวันนั้น ที่เธอ พอใจ มอบเหนื่อยใจให้โต๊ะนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ SNAP อีกสักเพลง ไป เก็บมันเอาไว้ ในหัวใจ จะเก็บเธอเอาไว้ แค่เป็นเธอ แค่เป็นเธอ โอ้โอ้แค่นี้ก็คงพอ ขอบคุณค่ะ น้องคนที่ถือแผ่นไวนิลบลูมอยู่ไหนอะ อยากฟังเพลงอะไรคะวันนี้ ฮะ Last Train อ่า พี่ได้ฟังแล้ว โอเค ให้สิทธิ์น้องที่อุตส่าห์บินไปซื้อแผ่นที่ญี่ปุ่นนะคะ น้องอยากฟังเพลง Last Train นะคะ ไป เวอร์ชันภาษาอะไร ญี่ปุ่น ได้สิ โอเค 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 ได้นะ You've made me miss my last train 忘れ返さない震えた夢でいいね Merry go round I'm last train どうしたらいい私の心あなたにあるわ How can I go when my heart says no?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  ขอบคุณค่ะ